นะคะ นี่คือสภาพบ้าน ที่คนเช่าเขาย้ายออกนะคะ จากเมืองไทยนะ กางเกงขาสั้นตัวหนึ่งนะคะสามแถวนี้นะคะจะเป็นบ้านที่ติดกับทะเลนะคะ ราคาหลังหนึ่งนะคะ อันนี้ก็ประมาณตกอยู่ที่ประมาณ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ BeeVachira นะคะ ตอนนี้นะคะเรากำลังเดินทางจากคลีฟแลนด์ Ohio ไปยังเทมปา Florida ค่ะ โรงเรียนของเด็กๆ หยุด1อาทิตย์นะคะ เราก็เลยถือโอกาสนี้เดินทางไปดูแลบ้าน Airbnb ที่ Florida กันค่ะ วันนี้นะคะแขกเพิ่ง check out เราก็จะไปดูกันว่าสภาพบ้านหลังจากแขก check out เป็นยังไง ไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ อันนี้ก็เพิ่งเข้ามาบ้านนะคะ Airbnb ที่ปล่อยให้เช่าที่ Florida นะคะ อันนี้ก็เพิ่งย้ายของลงออกมาจากรถนะคะ นี่คือสภาพบ้าน ที่คนเช่าเขาย้ายออกนะคะ คือแบบว่า เดินมาห้องนั่งเล่นนะ เรียบร้อยสะอาดนะคะ น้องเรียมเปิดทีวีดูละ
Yeah.
นี่คือสภาพห้องนั่งเล่นนะคะ แขก check out
Where's Lila's horse?
เดี๋ยวมาดูห้องครัวกัน ดูสภาพห้องครัวนะคะ เรียบร้อย เรียบร้อยมากค่ะทุกคน แบบว่าแขกน่ารัก เก็บไว้ไหม clean out แบบ
Where's our free food?
ไม่มี นะคะ ก็คือปกติเวลาแขก check out จะบอกให้เขาล้างทำความสะอาดตู้เย็นด้วยนะคะ ก็คือของในตู้เย็นเราจะไม่เก็บไว้นะ อันนี้แขกเขาก็เอาไปหมดเลยนะ clean สะอาดสะอาดนะคะ ส clean แลนนั้น
Nothing.
Nothing. <laughs> Wow, the gas is pretty good.
I wanted free food.
Huh? You want free food?
It's not in here. Not today.
แบบว่า สภาพ ไม่ need more water in the pool.
Whoa. That looks very depleted.
นี่สภาพห้องนอนนะ ก็คือห้องนอนปกติก็จะให้แขกดึงผ้าปูออกแค่นั้นละค่ะ ไม่ได้ให้จัดเตียงอะไรอย่างนั้นนะคะ แล้วก็ห้องนอนที่สอง You might want to strip your bedding sheet so I can clean it.
Okay.
บอกให้น้องแลนดอนเอาผ้าปูที่นอนออกเดี๋ยวแม่ซักก่อน แล้วค่อยมานอนกับ and the pillowcase too. แล้วผ้าเช็ดตัวใช้แล้วก็จะบอกให้เขามาเก็บไว้ที่ห้องนี้นะคะ ก็คือจะอยู่ในห้องนี้ เพราะเป็นห้องซักล้างเนาะ ก็สะอาดเรียบร้อยค่ะ แขกเราน่ารักมาก เดี๋ยวไปดูชั้นบนนะ ห้องจะเรียบร้อยไหม คือกะมาว่า พอมาถึงบ้านกะจะทำความสะอาดนะ พ่อ นอน
What are you doing?
นี่ก็เป็นห้องน้ำนะ สวย ห้องน้ำก็สะอาดเรียบร้อยค่ะ แต่ว่า แขกน่ารักมาก ห้องนี้ก็ ประมาณนี้นะคะ แขก Check Out ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยมีปัญหานะ เพราะว่าเราจะมีป้าย ติดไว้ที่ฝาผนังนะคะ ว่า Check Out ต้องทำยังไงบ้างนะคะ ก็ จะเรียบร้อยซะส่วนใหญ่
System with the horses.
ตอนนี้ก็ กำลังเดินทางไป กินอาหารเช้านะคะ อันนี้อยู่บนเกาะ เดี๋ยวดูบรรยากาศ Good morning, Rylan. Good morning, Landon. Good morning, Liam. Good morning. นี้เราก็อยู่ที่อนามารีนะคะ พ่อแม่นะคะลงไปซื้อกาแฟก่อนที่เราจะไปแวะที่ร้านอาหารเช้านะคะ เด็กๆก็เริ่มหิวแล้วนะคะ ที่ Anna Maria Island นะคะ ก็จะเป็นเกาะ ขนาดเล็กนะคะ แต่ว่ามีประชากรค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะ แล้วก็ส่วนใหญ่ที่นี่นะคะจะมี บ้านเช่าต่างอากาศเยอะนะคะ เพราะเป็นเกาะที่ค่อนข้างฮิตใน แถวเทมปาหรือว่าซาราโซตานะคะ ถ้าใครมาแถวนี้ก็แวะมาเยี่ยมได้นะคะ ถ้าใคร plan จะมาทานอาหารเช้าบนเกาะอนามารีนะคะ ถ้าเป็นช่วงวันสุดสัปดาห์นะคะ แนะนำให้มาก่อน 9 โมงเช้านะคะ เพราะว่าหลังจากนั้นคนจะเยอะมากค่ะ นี่เลยร้านเรานะคะ เหมือนร้าน gift shop นะ แต่ว่ามีอาหารเช้านะคะ
I'll get a waffle.
You tell Dad. You tell Dad what you want.
Yeah. Yeah.
เวลาสั่งอาหารนะคะ ก็ เป็นแบบ self-service นะ ก็จะต่อคิวไปสั่งอาหารนะคะ พออาหารเสร็จก็จะออกมาส่งตรงนี้นะ นี่ ร้านแบบกิ๊บเก๋มาก ระหว่างนั่งรออาหารนะคะ ก็เจอคู่นี้มาแบบเท้าเปล่าเลย แบบชิลมากเลยทุกคน ตอนนี้อาหารมาแล้วนะคะ แม่บีสั่งเป็นโคซองนะคะ กับไข่ชีสแล้วก็ไส้กรอกนะคะ แบบง่ายๆนะคะ อาหารเช้าร้านนี้จะเน้นแบบทานง่ายนะคะ อย่างเช่น Breakfast sandwich American Breakfast เช่นไข่ดาว แฮม เบคอน Breakfast wrap หรือว่า burritos ก็มีนะคะ สำหรับสาย healthy ก็มีให้เลือกแบบเป็นน้ำผลไม้ แล้วก็สลัดก็มีค่ะ
They just give you like these little meats, and then you stick two of these in there.
นี่ของที่ระลึกนะคะ ถ้าจะเอาจากร้าน Ginny and Jane Gift Shop Anna Maria หมวก เสื้อยืดนะ กระโปรงน่ารักมาก mermaid นะ ลายแบบ mermaid ตัวเท่าไหร่ 26นี่เป็นงาน handmade นะ เดี๋ยวดูป้ายนะคะ คิดว่าน่าจะเป็นคนไทยนะ Made in Thailand ป่ะ โอเคนะ Thanks for joining Mission Thailand อันนี้เหมือนกับว่าซื้อนะคะ แล้วก็เป็น donation นะคะ benefit สำหรับองค์กรนะคะ มาจากเมืองไทยนะ กางเกงขาสั้นตัวหนึ่งนะคะ 37 เหรียญ โอเคไหมทุกคน ผ้าบาติกนะ ผ้าย้อม อันนี้ขาสั้น ถ้าขายาวนะ ขายาวก็สีเหมือนกันนะ ขายาวอยู่ที่ 50 ของคุณนุ้ยนะ อันนี้ไม่ใช่ อีกคนหนึ่งชื่อต้น โอเค รู้สึกว่าจะแบบว่าเป็นองค์กรนะคะ เขาก็จะมีป้ายนะว่าใครเป็นคนดีไซน์กางเกงนะคะ หรือว่าลายผ้าแต่ละตัวนะ เขาก็จะมีชื่อติดไว้นะคะ ว่าใครเป็นคนดีไซน์นะ หรือว่าเป็นคนตัดเย็บนะคะ ก็สนับสนุนนะคะ ผลิตภัณฑ์จากเมืองไทยเนาะ ตัวละ50กว่าบาท 50กว่าเหรียญไม่ใช่พูดผิดนะ นี่เหมือนผ้าบ้านเราแน่ เหมือนนี่เลย แต่อันนี้ชอบที่สุดคืออันนี้กระโปรงนะคะ ใส่ได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ reversible นะ ตัวนี้อยู่ที่52เป็นกระโปรง ของในร้านส่วนใหญ่นะคะจะเป็นของที่มาจากศิลปินภายในท้องถิ่นนะคะ นอกจากนี้ก็จะมีของที่นำเข้าจากองค์กรต่างๆ เกือบทั่วโลกนะคะ เป็นร้านเล็กๆแต่ว่ามีของเยอะมากเลยค่ะทุกคน
I just like how you write. You can take inspiration from
ตอนนี้เราก็กำลังเดินลงไปที่ชายหาดนะคะ อันนี้เป็นบ้านที่เกือบ ติดกับทะเลนะ ติดกับหาด ติดกับ แถวนี้นะคะ จะเป็นบ้านที่ติดกับทะเลนะคะ ราคาหลังหนึ่งนะคะ อันนี้ก็ประมาณตกอยู่ที่ประมาณ 4 ล้าน ถึง 10 ล้านเหรียญ US ดอลลาร์นะคะ แล้วแต่ขนาดแล้วแต่ ไซส์นะคะ บนเกาะเขาก็จะให้เราสามารถเช่า golf cart นะคะ หรือว่ารถกอล์ฟเนี่ยแหละค่ะ ขับมาที่ทะเลได้ด้วยนะคะ อันนี้ก็รู้สึกว่าจะเป็นบ้านที่ กำลัง renovate นะ อยู่ติดหาดเลยแหละ แต่ว่า ทำเลดีอะประมาณนี้ ความน่าสนใจอย่างหนึ่งของเกาะแอนนามารีนะคะ ก็คือเขาจะอนุรักษ์นะคะ อนุรักษ์ต้นไม้ อนุรักษ์ทุกอย่างที่สามารถอนุรักษ์ได้นะคะ คงความเป็นธรรมชาติของเกาะนะคะ แล้วเขาก็ไม่อนุญาตให้มีการสร้างตึกมากกว่า 4 ชั้นนะคะ นี่นะคะ หาดเรามาถึงแล้ว คนก็เริ่ม ทยอยมาที่ชายหาดกันแล้วนะคะ เดี๋ยวให้ดูบ้านริม ทะเลนะคะ บ้านริมทะเลนะคะ หลังไม่ใหญ่นะคะ แต่ว่าวิวนี่คือแบบว่า วิวทะเลเลยแหละ หลังเล็กๆแค่นี้นะคะ อาจจะถึง 10 ล้านเหรียญ US ดอลลาร์นะคะ เพราะว่าอยู่ทำเลใกล้ทะเลนะคะ อยู่ทำเลดีเลยแหละ ประมาณนี้ เดี๋ยวเราไป แบบทรายแบบว่าสีขาว นะ ทรายขาวแบบกิ้งเลย น้ำแบบนิ่งมาก น้ำสวยวันนี้ อันนี้ก็เป็นอีกหลังหนึ่งนะคะ วิวชายหาด รู้สึกจะเป็น3ชั้นนะ แพงค่ะ ถ้าบ้านติดทะเลที่อเมริกานะ แบบแพงแล้วก็ มีประกันด้วย ประกันก็ค่อนข้างแพงนะคะ ประกันแล้วก็ภาษีนี่ก็แบบว่า มหาโหดเลยแหละ ถ้ามีบ้านติดทะเลนะคะ ว้าว look at that Liam. That's so cool. Where you wanna sit? I got a towel.
Here, get the towel out. You can put the towel down. You can sit on the towel.
See the ocean so clearly.
Yeah. Looks like there was a big
Oh yeah, that's true.
myself, but I found.
Oh, oh. ค่ะ ตอนนี้ก็ประมาณ 10 โมงเช้านะคะ ทุกคนก็จะเริ่มมาที่บีชนะคะ มาที่ทะเลกันนะคะ ก็ตอนนี้ยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ แต่รอสักประมาณ 2 ชั่วโมงนะทุกคน หาดตรงนี้ได้บอกว่า จะเต็มไปด้วยเก้าอี้ชายทะเลแล้วก็เต็นท์นะคะ อากาศตอนนี้ เย็นนะ ถือว่าเย็นนะคะสำหรับการมาเที่ยวทะเลนะคะ แต่ว่าก็ไม่ถึงกับว่าเย็นมากนะคะ อยู่ที่ประมาณน่าจะประมาณ 25 นะคะ 25 ดีกรีเซลเซียสบ้านเรานะ ถ้าเป็น อุณหภูมิในของอเมริกาก็จะเป็นฟาเรนไฮต์นะ ตอนนี้ก็ประมาณ 60 นะ 60 ฟาเรนไฮต์นะคะ น้องเรียมก็กำลังหาเก็บเปลือกหอยกันนะคะเด็กๆ
Bandit! Is this a
Sandpipers chewing at it.
อ่าฮะ And his mom right there. Is that the mom waiting for it? Probably.
What are they eating, Mom?
Dead fish. Alright. ค่ะ ครั้งแรกนะคะที่บีมาเกาะแอนนามารีนะคะ มาประมาณ 2 ปีที่แล้วนะคะ ก็คือเป็นครั้งแรกแล้วเข้ามาครั้งแรกก็คือประทับใจเลย เพราะว่าที่นี่นะคะจะอนุรักษ์ แบบธรรมชาตินะคะ แล้วคนส่วนใหญ่นะคะก็จะไม่ค่อย รู้จักเกาะแอนนามารีมากนักนะคะ ใน 2 ปีที่แล้ว เพราะว่ามันจะอยู่ในเมืองแบรนเดนตันก็คือเป็นเมืองเล็กๆเนาะ แล้วเกาะที่นิยมของคนที่นี่นะคะก็จะเป็นเกาะซีเอสตาคีก็คือจะ popular แล้วคนก็จะค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วหาดแอนนามารีเนี่ยเกาะแอนนามารีเนี่ยก็จะเป็นที่รู้จักสำหรับคนในท้องถิ่นนะคะ แล้วก็เริ่มเป็นที่รู้จักมากขึ้น เพราะว่าคนต่างถิ่นเนี่ยก็จะเริ่ม มาซื้อบ้านนะคะ สำหรับให้เช่าทำ Airbnb นะทำบ้านเช่าต่างอากาศนะคะ และราคาบ้านของเกาะที่นี่นะคะ ก็เริ่มสูงขึ้นนะคะ ค่ะสำหรับราคาบ้านบนเกาะแอนนามารีนะคะ ตอนนี้ราคาบ้านก็จะเริ่มต้นนะคะ อยู่ที่ประมาณ 1 ล้านเหรียญนะคะ ถึง 10 ล้านเหรียญ US ดอลลาร์นะคะ หรือมากกว่านี้ก็ได้แล้วแต่location นะคะ ส่วนบ้านบีที่ซื้อเป็นบ้านพักต่างอากาศบน อยู่ที่ แบรนดินตันนะคะ ไม่ได้อยู่บนเกาะนะ ก็คือแบรนดินตันก็จะเป็นเมือง แล้วก็เกาะแอนนามารีก็จะอยู่ห่างจากแบรนดินตันก็ประมาณ 5 ไมล์นะคะ ก็คือบ้านบีนี้อยู่ห่างจากเกาะแอนนามารีประมาณ 5 ไมล์นะคะ หรือประมาณ 10 กิโลเมตรนะ ก็คือยังห่างพอสมควรและใช้เวลาในการเดินทางด้วยรถยนต์นะคะ โดยประมาณ 10 นาทีนะคะ แต่ถ้าใครมาเที่ยวเกาะแอนนามารีในช่วงเทศกาลหรือว่าช่วงวันหยุดนะคะ ก็ขอให้plan นิดนึง เพราะว่าคนจะมาเที่ยวที่นี่ค่อนข้างเยอะนะคะ ก็ เอาง่ายๆคือ ถ้าจะมาเกาะแอนนามารีจากแบรนดินตันนะ ให้plan มาก่อน 10 โมงเช้านะคะ เพราะถ้ามาหลังจาก 10 โมงเช้าเนี่ยก็คือ 1 นะคะ ที่จอดรถก็คือจะไม่ค่อยมีแล้วนะคะ 2 นะคะ บริเวณชายหาด ถ้าเราอยากได้หาดที่มีบริการห้องน้ำหรือว่ามีconcession หรือว่าเป็นที่เขาขายอาหารด้วยนะคะ ก็ที่จอดรถจะค่อนข้าง limit นะคะ เราก็ต้อง plan มาแต่เช้านะคะ และอีกอย่างนะคะก็คือ 3 นะคะ ถ้าเรามีเด็กมาด้วยเราก็ต้องคำนึงด้วยนะคะว่าเราต้องแพ็คอะไรมาบ้างนะคะสำหรับเด็กนะคะ เพราะบางหาดเนี่ยที่เรามาเนี่ยก็คือจะไม่มีบริการห้องน้ำสาธารณะเลยนะคะ อย่างส่วนที่บีมานะคะก็จะเป็นหาดหน้าบ้านของ resident ก็คือจะไม่มีบริการห้องน้ำสาธารณะนะนี่นะที่เกาะแอนนามารีนะคะ มีอยู่ทั้งหมด 7 หาดนะคะ และหาดที่มีบริการห้องน้ำแล้วก็มีบริการอาหารนะคะ เราสามารถซื้ออาหารสำหรับเด็กๆได้นะคะ แนะนำให้จอดให้มาที่มานาทีบีชแล้วก็โคควินาบีชนะคะ บริเวณนั้นจะมีที่จอดรถนะคะ คือ public parking ก็คือไม่มีค่าจอดรถนะคะ คือจอดได้ฟรี แล้วก็มีห้องน้ำบริการ แล้วก็มีconcession stand นะคะ ก็คือมีบริการขายอาหารเครื่องดื่มนะคะ บริเวณชายหาดซึ่งเหมาะสำหรับการมาเที่ยวกับเด็กๆนะคะ จะสะดวกมากกว่า แต่ถ้าเป็นผู้ใหญ่แล้ว หรือว่าเราเช่าบ้านอยู่บนเกาะนะคะ ใกล้ๆกับหาดนะคะ เราก็มาเที่ยวโดยไม่ต้องคำนึงว่าเราต้องอยู่ใกล้กับห้องน้ำก็ได้ก็คือเดินกลับบ้านไปเข้าห้องน้ำที่บ้านได้นะคะ อันนี้ก็เป็นข้อคิดอย่างหนึ่งนะคะ ถ้าใครจะมาเที่ยวแอนนามารี ถือว่ามาแล้วไม่ผิดหวังค่ะ ถ้าคนชอบแบบสภาพแวดถ้าคนชอบหาดแบบว่าที่ยังมี ความเป็นธรรมชาติอยู่แนะนำว่าให้มาที่นี่นะคะ เกาะแอนนามารีห้ามพลาดเลยค่ะ
Look at my book again. <laughs> I should have brought it to Florida. I wasn't expecting to find shells because it's been forever since I've gone hunting.
What you got that? What is that called, Landon?
Seashell.
<laughs> I know that's a seashell. รู้อยู่แล้วว่ามันคือ seashell นะคะ เปลือกหอยทะเล
Look at that nice shiny big shell.
ยังหาเปลือกหอยกันอยู่นะคะ หาไปเรื่อยๆนะ เพราะตอนนี้มันน้ำ ตอนเช้าน้ำลงนะคะ แต่ว่าตอนนี้ สักพักก็น้ำจะขึ้นมาละ น้ำทะเลขึ้นนะคะ It's very big. You wanna collect it?
I need one more shell.
Part of the sand dollar.
สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมนะคะ คลิปหน้าเราจะมานำเสนอการทำธุรกิจ Airbnb ที่ Florida กันค่ะ วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ